เมนูลดความอ้วนของเราวันนี้นะคะ มื้อเช้าก็จะเป็นแกงใบมะรุมใส่ไข่นะคะ มื้อกลางวันก็จะเป็นต้มข่าไก่จ้า ช่วงนี้ท้องผูกนะคะ เน้นกินผักไปก่อน อันดับแรกตั้งหม้อค่ะ ตำตะไคร้กระเทียมหอมแดงแค่พอหยาบๆนะคะ แล้วก็พริกตามชอบค่ะ ใส่แค่เกลือนะคะ กับปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ สองอย่าง ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ใบมะรุมลงไปค่ะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะคะ ไม่ต้องคนมากนะ แค่เกลี่ยๆให้ไข่แดงแตกก็พอค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หม่ำได้เลยนะคะ สำหรับมื้อเช้าค่ะ กินตอน เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้าประมาณนี้นะคะ มื้อเช้า อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ มีติดตู้ก็เลยใส่ค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ มื้อบ่ายก็จะเป็นต้มข่าไก่ค่ะ ตั้งหม้อใส่ข่าตะไคร้ ใช้ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ทุบแค่พอแตกนะคะ กระเทียมค่ะ เกลือ กะทิ ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ แล้วก็มะขามเปียกค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลสำหรับคนลดน้ำหนักเนาะ พอเดือดแล้วก็ใส่มะเขือเทศกับเห็ดค่ะ แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ เห็ดใครจะมีเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าก็ใส่ได้นะคะ มะเขือเทศคนอื่นๆส่วนมากเขาก็ไม่ใส่เนาะ แต่ว่าเราชอบก็ใส่ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับพริกค่ะ สุกแล้วค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ไม่ได้ใส่พริกทอดพริกขั่วแบบคนอื่นนะคะ เพราะว่าไม่กินเผ็ดค่ะ อันนี้ใบโหระพาค่ะ คนอื่นก็ไม่ใส่อีกเช่นกันนะคะ แต่เราชอบก็ใส่ค่ะ มะนาวไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าใส่มะขามก็เปรี้ยวพอดีแล้วค่ะ ตบท้ายด้วยผักชีนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ อร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งทำขนมค่ะ เป็นแป้งสำเร็จนะคะ มีส่วนผสมวิธีทำ แล้วก็มีคลิปวิดีโอในการทำให้ดูค่ะ ใครสนใจเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ก่อนได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ